สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณทำอะไรครับ
นี่ค่ะ
เฮ้ย อะไรอะ
นิทานค่ะ
เรื่องอะไรอะครับ
เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะครับ
ได้
Hat hat hat
เฮ้ย
กับ hat hat hat
เฮ้ย อ้าวนอนดูดีๆ นอนดูดี
I have a อันนี้อ่านว่าอะไรครับ
ๆ I have a hat
I have a hat
that
that is tail
tall
that is tall
tall แปลว่าอะไร ดูหมวกสิ
สูง
อืม จำคำศัพท์ด้วยนะ นอนดูดีๆ
เหมือนหมวกแม่มดเลยอ่ะ
จำคำศัพท์ จำคำศัพท์ด้วยนะ รู้ไหม
รู้แต่ว่ามันเหมือนหมวกแม่มดเลย
ถูกต้อง
I have a hat that is Mayo Mayo
Small
Small
เอ๊ะ small แปลว่าอะไรนะ
เล็กกระจิ้วติ้ว
อ่า แล้วทำไมผู้อ่านว่า เมื่อกี้ผู้อ่านว่าอะไร
Smile
เย้ย มันแปลว่า
เพราะว่าจริงๆผมบอกที่โรงเรียนว่า smile นี่บอกว่าผิดต้อง smile some
small เอาไหม
small
small สักก็ S M A double L mall small
I have a hat that has hole hole ก็คือ
โอ้ย มันเป็นหลุมๆอ่ะ เห็นไหม
ใช่มันเก่าสกปรกแล้วไง
อืม
I have a hat that low ถูกไหมครับ
Roll
ผมก็บอก low
ครับ
เมื่อล้อกำลังวิ่งบึ้นบึ้นบึ้น
ใช่มันหมุนเลยนะ
I have a hat that full
อ่า flop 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 flop
Fox
flop
Flop
ครับ
I have a hat that flop.
Flop ถูกต้องครับ
I have
I have
a hat that is a Small
นี่
Small
Mop
Mop คืออะไรอ่ะ
M O P mop
ม็อบแปลว่าอะไรอะครับ
อืม ไว้เดี๋ยวมาหมาเปิดคำศัพท์ให้นะ
โอเคครับ
M O P ใช่ไหม จบแล้วเหรอ
ยังอีกมาเดียว Hat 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 I like hat is tall
ฮะ
หือ
Hat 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 I like hats a lot.
อะไร
A lot ก็แปลว่า I like hat a lot ฉันชอบหมวกมาก A lot แปลว่ามากๆเลย
อันนี้มันอะไรกันแน่เนี่ยมันใช่หมวกเปล่า
เดี๋ยวไว้เดี๋ยวมาหมาให้ปูเสิร์ชคำศัพท์ใช่ไหม
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วมันเป็น หมวก วงกลมแบบนี้ก่อนแล้วก็มีตรงนี้ขีดออกมา
ใช่
มันก็เป็นแบบนั้นแหละแต่ว่าเล็กกับจิ้วดิ้วเหมือนค้อนมาก เนี่ยใส่แบบนี้เหมือนค้อน เล็กกับจิ้วดิ้วเลย
ง่วงนอนยังตอนนี้ สามทุ่มครึ่ง แล้วครับ
ยังนะ
วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ หมาหมาเลยให้ภูนอนดึกได้รู้ไหม แล้วถ้าปกติเราต้อง อะไรกันแล้ว
นอนกันแล้ว
ปกติเราต้องนอนกันแล้ว แต่วันนี้หมาหมาให้ภูเลือกนิทานที่ภูอยากดูได้อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เย้
<gasps> เอาอีกเหรอ
ใช่ครับ
เรื่องอะไรเนี่ย มาอ่านสิ
อ๋อ เดี๋ยวผมขอหาอีกอันก่อนนะครับ
เรื่องสุดท้ายพอแล้วมาเร็ว มา ไม่เอาพอแล้วครับ ภูครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นไม่ไหว Draw
ดออะแคทดออะแคท Win to see my dog a cat. I draw two circle just like hat. I draw two อะไรครับ
Two square.
Two square just like hat.
Just like that.
Just like that. I draw three triangle just like that.
อืม
I draw two โดน
Two dot.
Two dot just like that. Dot แปลว่าอะไรครับ
ฮะ
Dot แปลว่าอะไร
dot ก็คือจุดกลมๆไง
ไหนลองเปิดให้ดูหน่อยครับ เปิด
นี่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 เห็นไหม จุดกลมๆ
เห็นครับ เห็นครับ
dot ก็คือจุดนี่แหละครับ
I draw six line.
Six line.
Six line just like that. I draw a cat just like that. Now you try. ทำไมไม่มีหางเลยอะครับ หางหายไปไหนอะครับ หางแมวน้อยอะครับ
ไว้เราเติมเองได้นะ ถ้าคุณอยากเติมอะ
ไอ้คุณดูสิ มีตัวอะไรมาอยู่ข้างๆอะ
Cat.
ไหนอะไหนอะฮะ
ไหน
ไหนอะไหนอะแมวข้างๆ อีกตัวหนึ่งไหนอะครับ
อยู่นู่นไง
ไหน เนี่ยเหรอครับ
ใช่ครับ
อันนี้มันกระต่ายน้อยของผมไม่ใช่แมวนี่มันกระต่ายน้อยน่ารักเอง แล้วไหนอะครับแมว
นี่ไง เจ้าแมวสีส้มตัวน้อย
เดี๋ยวนะ
เย้
ทำไม
อุ้ยภู
มัน
ปากภูลอกนิดนึงมาไหนดูสิอยู่เฉยๆนะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ว่ามันหลุดไหม แต่กินน้ำเยอะหน่อยนะ รู้ไหม
รู้ครับ
อ่ะ บ๊ายบายกันก่อน
บ๊ายบาย